กลับบ้านกัน ขอนแก่นครับไปขอนแก่นครับไปขอนแก่นแล้วไปร้อยเอ็ดต่อครับ ใช่ไหม
ตัวออกเดินทางได้
เขาปรับปรุงอะไรใหม่ บันได ทางเดินเลื่อน วันนี้เราจะกลับบ้านกันนะครับ มื้อนี้เราสิกลับบ้านครับเราสิกลับขอนแก่น กลับขอนแก่นแล้วก็ไปร้อยเอ็ดต่อใช่ไหมน้องตัง
อะไรนะ
เราไปนอนร้อยเอ็ดเนาะคืนนี้
ใช่ครับคืน
โอเค ไปส่งลูกชายไปอยู่กับยายที่ร้อยเอ็ดอยู่พัทลุงนะครับ ไปรับแม่ที่ขอนแก่นก่อนนะครับ เดินตามหลังเลย เดินตามหลังเป็นแถวเดียวกัน จะได้หลีกทางกันด้วยค่อยวิ่ง ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway หิวข้าวไหม
ไม่หิว
ไปกินที่บ้านเรา แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนั่ง
ไม่เคยมาเลย
เอ้าไม่เคยมานั่งเครื่องมาสุวรรณภูมิเหรอ
ไม่เคยมา
แล้วน้องมานั่งเครื่องลงตรงไหน
ตอนแรก
น้องนั่งเครื่องบินลงตรงไหน
ตอนแรกมาแต่ดอนเมือง
ตอนแรกน้องไปนั่งเครื่องตรงไหนจะสุวรรณเมืองใช่ไหม นั่งเครื่องกี่ครั้งแล้วสองครั้ง มากับตาสองครั้ง
แล้วก็
ครั้งที่สามนี่
แล้วแบบครั้งแรก
เดี๋ยวเราลุยกัน
ครั้งที่สองขึ้นดอนเมืองนี่แหละครับ ครั้งที่สามก็เนี่ย เราขึ้นสุวรรณภูมิ
อืม เกตไหนพี่นุ้ย เกตไหน เกตไหน
ดีค่ะ
กำลังสิ้นสุดของเรื่อง
หิวข้าวไหม หิวไหม ไม่หิว ถ้าหิวจะเดินไปเอาให้ก่อน
เราที่ไหน
ในเล้าไงตรงเนี้ย
โอ้พี่เราไม่มีเรานี่ หิวข้าวไหมหิวไม่หิวหรอ
แซนด์วิชเอาไหมกับน้ำ
นั่งได้กี่นาที
5 นาที10 นาที
หิวไหมลูกเราเข้าเรานี่เราไม่ต้อง
มันเข้าได้คู่เดียวสองคนจะ
นั่นแหละผมก็รอกับพี่แฟนไอ้ฟิวก็ได้
เอาไหม ไปเอาแซนด์วิชกับน้ำ เอาไม่เอา เอาเดี๋ยวเอากินรอตรงนี้ เอาไปเอาของแป๊บเดียว
ฟิว อร่อย นี่อย่างว่า เดี๋ยวเราไปพอกันอีกทีอยู่บ้านนะครับทักทายสบายดีสวัสดีครับ